เส้นไหนก็ได้ นี่นิ้วชี้ อันนี้ได้วางทับอย่างนี้ แล้วนี่อีกเส้นต่อมาให้ทับอย่างนี้ เห็นมือไหม ทับลงไป แล้วก็นิ้วโป้งกดไว้ เส้นเนี้ย พันมานิ้วโป้ง แล้วก็มือนี้กดไว้ตรงนี้ แล้วเนี่ยพันมาแล้วก็ลงตรงนี้ ปั๊บ เนี่ยนิ้วโป้งกดไว้ แล้วก็จับนี่มา อันนี้อ่ามรดกแม่ให้มา มันจะเล็กมากก็มันจะผ่าน
อ
ถ้ามันไม่ผ่านืค่อยร้อย
ม
มันก็มีความเสี่ยง ส่วนอันนี้ อันนี้คือเส้นเข็ม เส้นเข็มจะผ่านยาก เส้นเข็มจะผ่านยาก แต่ว่าเราก็ลอง ถ้ามันผ่านก็ถือว่าโชคดี ถ้ามันไม่ผ่านเราค่อยร้อยเข็ม อืม อ่ะ อ่าดูชัดๆนะ ปึ๊บ แล้วก็เส้นที่สองมาทับไว้ อ่า คนแก่ต่างจังหวัดเขาจะรู้ แล้วก็พันนิ้วโป้งมานี่ ปึ๊บ แล้วก็นิ้ว นิ้วกลางกดไว้ แล้วก็เนี่ยพันมาทับสองเส้นนี้ไว้ แล้วก็นิ้วนี้บีบใส่กัน แล้วก็นิ้วชี้ก็จับนี้ไว้ ดันเข้ามาในช่องนี้นะ มือ มือพวกนี้ก็ดึง ดึงได้ไป
อืม
ดึงออกไหม ปั๊บ ดึงให้มันแน่น ดึงให้มันรูเล็กที่สุดเท่าที่จะได้เลย เท่าที่จะเป็นไปได้ ทีนี้ลองโค้งดู เดี๋ยวนะ เวลาโค้งเราก็ต้องโค้งเบาๆค่ะ เพราะว่าถ้าไป ถ้าไปแรงก็คือ มันก็จะขาด เพราะว่ามันเป็น มันเป็นปมใช่ไหม มันเป็นปมแล้วทีนี้เราต้องให้ผ่านรูเข็มให้ได้ อันนี้เราตัดกี่เส้นเนี่ย เส้นนี้ไม่ตัดใช่ไหม
ยัง
เดี๋ยวมันวิ่งหมด อืม ต้องไปเบาๆอ่ะ เพราะว่าถ้าไปแรงมันก็จะมาติดที่ตรงเนี่ย มันจะติดตรงปมมัน มันสำหรับคนแก่ที่แบบร้อยได้ยากอ่ะ น่าจะผ่านแล้วนะ นี่ไง ดำ มองไกลเห็นไหมนะ อันนี้ก็คือสีที่เป็นร้อยเก่า
อืม
อันนี้ก็จะมาสีดำแล้ว นะ ตรงที่มันผ่านก็คืออยู่ตรงนี้
อืมผ่านรูเข็มอืมผ่านรูเข็ม
อืม ผ่านรูเข็มไม่ต้องรอยนี่นี่ อันนี้ก็คือผ่านมา
อืม
เออ นี่ อัน อัน อันนี้เส้นหนึ่งก็คือนี่รอยต่อ นี่รอยต่อก็ผ่านมา ก็จะกลายเป็นสีดำ เห็นไหม ไม่ต้องรอยเข็มเลย นะ เข้าใจไหม
น่ะ อันนี้หน้าที่อุ้มพุงช่วย
เห็นไหมเนี่ย